ค่ะเด็กๆคะครูยาถามว่าเราเรียนภาษาถิ่นเนี่ย ประเทศไทยของเรามีทั้งหมดกี่ภาคคะ สี่ภาค ฉะนั้นเราก็ได้เรียนภาษาถิ่นไปทั้งหมด สี่ภาค ฉะนั้นครูยาถามว่าในคาบเรียนนี้ที่หนูได้เรียนแล้วเนี่ย หนูได้เรียนอะไรบ้างคะ หนูได้รู้อะไรบ้างคะ ใครอยากจะตอบบ้างคะ ยกมือขึ้นค่ะ อ่ะพัฒนายพัฒนายพูดดังๆครับ พัฒนายได้ได้รู้อะไรครับ
ได้เรียนรู้ภาษา
ได้เรียนรู้ภาษาของอะไรครับลูก
ทุกภาค
ของทุกภาค แล้วรู้สึกดีไหมครับ รู้สึกดีได้ชิ้นงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับปรบมือดังๆให้กับพัฒนายค่ะ อ่ะอ้าว มีใครอยากจะบอกอีกคะ อ้าวโอเค ยานี ยานีบอกมาค่ะ
หนูเป็นคนม้งค่ะ ภาษาไทยแปลว่ารัก ภาษา ภาษาเหนือแปลว่าฮัก ภาษาอีสานแปลว่าฮัก ภาษาใต้แปลว่า รัก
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 รัก ภาษาม้งแปลว่า รู้ค่ะ
อ๋อครูยักษ์เข้าใจละ หนูกำลังจะบอกว่าพอดีหนูเป็นคนม้ง ภาษาเราเนี้ยทำให้พอได้เรียนอันนี้ปุ๊บหนูเลยรู้คำว่าว่ารักของหนูเนี่ย รักภาษาไทยกลางเนี่ย ของแต่ละภาคใช้คำว่าอะไร คุณครูขอย้ำอีกรอบนึง ภาษาม้งคำว่ารักนี่ใช้คำว่าอะไรนะลูก
รู้
รู้ค่ะ ขอเสียงดังๆค่ะ ปรบมือดังๆค่ะ อ่า ฉะนั้น ภาษาถิ่นของเราวันนี้สิ่งที่คุณครูต้องการจากนักเรียน ก่อนจะจบบทเรียนนี้ขอร้องเพลง สาวมอเตอร์ไซค์อีกสักรอบหนึ่งได้ไหม ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ พร้อมค่ะหนึ่งสองสามไอคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบน้องคนงาม พอไปถึงไอก็ฟังเงินถาม พอไปถึงไอก็ฟังเงินถามอีน้องคนงามกินข้าวแรงแล้วกา อีน้องได้ยินก็ปิดประตูดัง ไอเลยฟังจุงรถถีบออกมา ไอคนจนมันบ่มีวาสนา ไอคนจนมันบ่มีวาสนา บ่เหมือนฮอนด้าหรือยามาฮ่าเปิ้นได้จะได้ กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ร้อยสาวห้ากายนายไป อีน้องได้ยินก็ฟังลุกตามไป อีน้องได้ยินก็ฟังลุกตามไป แล้วเอิ้นออกไป ไอ้มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้าต้อง ให้ได้ยินอย่ามาคิดใจแต่ว่า จะขายนาซื้อกาวาสักคัน พอไปถึงไอจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงไอจะเบิ้ลน้ำมันคือน้องแกนควันตายจ้างมันสาวมอเตอร์ไซค์โอ้โหนักเรียนของคุณครูสุดยอดมาก ขอบคุณมากสำหรับการเรียนภาษาถิ่น วันนี้เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวกลางวันกันอย่างอิ่มอร่อยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบอกเลิกชั้นก่อน